โทรศัพท์มือถือก็ถ่ายภาพไฟประดับสวย ถ้าอยากถ่ายภาพสวยแบบนี้ ต้องติดตามลั่นชัตเตอร์ EP นี้ครับผม สวัสดีครับ พบกับลั่นชัตเตอร์เที่ยวเรียนถ่ายภาพ วันนี้ผมอยู่ที่ณสัทธาอุทยานไทย และก็ไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับลั่นพาเที่ยวอาจารย์แจ็คครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์จืดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ คลิปที่แล้ว
โหต้องบอกว่าสวยงามแล้วก็อลังการมากๆเลยค่ะ
โอ้
แล้ววันนี้อาจารย์จืดจะมาสอนเทคนิคการถ่ายภาพอะไรคะ
ด้วยมือถือครับโอ
อ๋อ้
ยก็ตามสัญญาครับเราจะถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือกัน
แสดงว่าเราลืมกล้องถ่ายภาพอย่างมืออาชีพมีแค่มือถืออย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนนะครับเผื่อใครจะเอาไปใช้ถ่าย ที่ณสถานีก็ได้มาเที่ยวกันแล้วเดี๋ยวจะแนะนำมุมถ่ายรูปให้ด้วย
อา ค่ะ
หรือใครจะไปถ่ายช่วง คริสต์มาส ปีใหม่ festival ต่างๆก็ ต้องติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ให้กับลั่นชัตเตอร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปกัน
โอเคไปเลยค่ะ
อากาศเริ่มมืดแล้วไปละ ในยุคนี้นะครับกล้องโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนก็สามารถ ถ่ายไฟประดับได้สวยเหมือนภาพตัวอย่างที่ได้ชมไปแล้วนะครับทีนี้สิ่งแรกๆเลยนะครับที่ควรจะต้องปฏิบัติในการที่เราจะเอาโทรศัพท์มือถือมาบันทึก แสงสวยๆหรือแม้แต่ถ่ายคนข้างๆนะเป็น portrait เราจะต้องเริ่มต้นจากอะไรบ้างอันดับแรกครับคือการเซตตั้งค่า โทรศัพท์มือถือ ที่พร้อมที่จะถ่ายภาพนะครับมีอะไรบ้างผมอยากให้นึกถึงสิ่งแรกก่อนนะครับก็คือขนาดของไฟล์ภาพ ตั้งให้สูงที่สุดครับขนาดของไฟล์ภาพมีกี่ล้านพิกเซลตั้งให้เต็มนะครับแต่กล้องปัจจุบันอาจจะตั้งมาเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าใครเป็นรุ่นเก่าๆนะครับก็เช็คดูว่า ขนาดไฟล์ภาพเราเนี่ย เต็มไหมครับ จากนั้นให้ดูนะครับสัดส่วนของเฟรมภาพ
ปัจจุบันอัตราส่วนของภาพนั้นนะครับ ก็มีหลากหลายด้วยกัน ผมยกตัวอย่างเช่น อัตราส่วนแบบเดิมก็คือ 3:2 หรือ ขนาดฟิล์ม 35 แบบสมัยก่อน ซึ่งปัจจุบันส่วนมากก็จะอยู่ในกล้องแบบมืออาชีพนะครับ อัตราส่วน 4:3 อัตราส่วน 1:1 ซึ่งจะมีขนาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ทีนี้เรามาดูในมือถือของเราก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 อัตราส่วน ได้แก่อัตราส่วนที่เป็นมาตรฐานเลยคือ 4:3 อันนี้เป็น format ที่มือถือทุกรุ่นจะมี มันจะมีขนาดที่ค่อนข้างพอดีรับกับเซ็นเซอร์ จะทำให้มีความละเอียดของภาพค่อนข้างสูง จะไม่โดน crop แล้วก็มีอัตราส่วนที่เป็น 1:1 สี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างที่กล่าวไว้นะครับ แล้วก็อัตราส่วน 16:9 แต่บางมือถือก็อาจจะมีอัตราส่วนที่เรียกว่าเป็นแบบ full นะ full frame นะครับ หรือเป็นอัตราส่วนที่ขนาด 21:9 ทีนี้เมื่อในมือถือเรามีหลายอัตราส่วน บางคนอาจจะเริ่มสับสนใช้ 4:3 1:1 16:9 ผมแนะนำอย่างนี้เลยครับ ให้ใช้อัตราส่วนที่เป็น 3:4 หรือ 4:3 ไปเลยครับ เพราะเวลาที่เราเอาภาพมาใช้เนี่ยนะครับ เราจะ crop เป็น 1:1 ก็จะทำง่าย แต่ทำเป็น 16:9 ก็จะง่ายนะครับ ก็อาจจะมีการสูญเสียความละเอียดลงไปบ้าง แต่ก็สามารถที่จะได้ภาพที่ออกมาค่อนข้างดี นำไปลงในโซเชียลก็สามารถทำได้ครับ
จากนั้นนะครับทำทุกอย่างให้เป็น auto auto ตรงนี้คืออะไรบ้าง เช่น auto ISO auto focus นะครับ auto shutter และ auto white balance set ตรงนี้ไว้เรียบร้อยก่อนเป็น auto แต่ข้อสำคัญการจะใช้ auto ตรงนี้เราต้องเข้าไปในโหมดฟังก์ชัน แล้วเช็คดูว่าเป็น auto ไหม และก็สามารถที่จะกลับมาใช้เป็น manual ได้ด้วย เพราะในบางสถานการณ์มันต้องมีการใช้ที่ manual ด้วยนะครับ เช่นผมอยากปรับตั้งชัตเตอร์ใหม่ ผมอยากปรับตั้ง ISO ใหม่ ผมก็สามารถที่จะเข้าไปเซตและตั้งเองได้ จะตั้งยังไงเดี๋ยวต้องติดตามครับ โอเคครับ เมื่อเราทำทุกอย่างเป็น auto แล้ว ทีนี้เรามาดูเรื่องของการตั้งโหมดกันบ้างนะครับ เราจะต้องตั้ง 3 โหมดด้วยกันนะครับ อันดับแรกนะครับ โหมดถ่ายภาพ ถ้าเราเปิดมือถือมาเนี่ย ไปที่การถ่ายรูปนะครับ สิ่งแรกที่เราคือเราจะเจอโหมดถ่ายภาพนิ่งนะครับ แล้วก็คลิกไปที่โหมดถ่ายภาพนิ่งนะครับ อันที่2นะครับ โหมดถ่าย portrait หรือถ่ายภาพบุคคล อันนี้เชื่อว่าทุกคนสนใจอย่างมากเลยนะครับ ในการถ่ายภาพบุคคลโดยเฉพาะ โหมดนี้นะครับสามารถเลือกรูรับแสงได้ รูรับแสงอาจจะไม่เหมือนกับกล้องถ่ายภาพแบบมืออาชีพ เพราะว่ารูรับแสงจากกล้องมือถือจะเป็นเรื่องของการทำให้หน้าชัดหลังเบลอแต่ไม่ได้สร้าง bokeh สวยๆกับดวงไฟเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ใช่รูรับแสงที่เกิดขึ้นจากเลนส์จริงๆนะครับ แต่โอเคแหละใช้ได้เอามาใช้ในการทำให้แบบดูเด่น หรือว่าทำให้เกิดความชัดนะครับ วิธีการนะครับคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเข้าไปที่โหมด Portrait แล้วก็เลื่อนนะครับเลื่อน รูรับแสงดูนะครับ ถ้าเลขน้อยๆรูรับแสงจะกว้าง อันนี้จะชัดตื้นนะครับ หรือหลังเบลอหลังละลายเลยนะครับ แต่ถ้าเลขมากๆ เช่น F8 11 16 ตรงนี้นะครับ จะให้ความคมชัดของฉากหลังที่มากกว่าการใช้รูรับแสงกว้างๆนะครับ ลองเอาไปปรับดูครับ จะได้ถ่ายแน่นอนครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็มาโหมดที่ 3 นะครับเขาเรียกว่าโหมด Pro นะครับสำหรับ ระบบ Android นะครับ ส่วนระบบที่เป็น iOS นะครับ ก็ลองเข้าไปดูว่าอยู่ฟังก์ชันไหนนะครับ แต่ลักษณะ Android เนี่ยจะมีความชัดเจนในเรื่องของการใช้โหมด Pro ขึ้นมาเลยนะครับ โหมด Pro ตรงนี้คืออะไรครับ เวลาเราเข้าไปในโหมด Pro เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนจาก auto เป็น manual ได้ เช่น เปลี่ยนจาก ISO Auto เป็น ISO ที่ manual จะปรับ 100 200 400 ก็สามารถปรับได้ หรือ การโฟกัสก็สามารถปรับเป็นแบบ manual focus ได้ชัตเตอร์สามารถปรับชัตเตอร์ด้วยตัวเองได้ แล้วก็ white balance ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนโทนสีจากการใช้ white balance ได้ อันนี้สำคัญจริงๆครับสำหรับโหมด Pro ครับ ก็ลองปรับดูครับ ลองฝึกลองใช้ดูครับ จะช่วยทำให้เราคล่อง เวลาเราอยู่สถานการณ์จริง ก็สามารถที่จะใช้ได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเราเซตค่าพื้นฐานบนโทรศัพท์มือถือนะครับในโหมดการใช้กล้องไปแล้วนะครับ แต่นี้เรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าเลนส์บนสมาร์ทโฟนเนี่ย ใช้งานอย่างไรนะครับ ปกตินะครับเลนส์ด้านหลังเราก็จะมีหลายเลนส์ด้วยกันนะครับ มี 3 เลนส์มี 5 เลนส์นะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แต่หลักๆก็มีอยู่ประมาณ 3 ช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงแรกก็คือเป็นช่วงที่เป็น normal นะครับ หรือ wide นะครับ เป็น wide สำหรับ มือถือจะเรียกว่า normal นะครับ ช่วงนี้จะมาพร้อมกับพิกเซลที่สูงหน่อยนะครับ ความละเอียดก็จะสูงนะครับ แต่ถ้าปรับเป็นเลนส์ wide นะครับ ก็จะถูกผลักให้กว้างขึ้นนะครับ พิกเซลอาจจะลดลงนะครับ แล้วก็อีกช่วงคือจะเป็นช่วง tele tele อันนี้จะถูก crop sensor มากนะครับ ก็จะทำให้สูญเสียรายละเอียดของภาพไปพอสมควร แนะนำนะครับ ถ้าถ่ายด้วยเลนส์ normal จะดีที่สุดนะครับ เพราะจะให้ความละเอียดสูงสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าแต่ละช่วงเลนส์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวเชิญอาจารย์แจ็คครับ เดี๋ยวตรงนี้เลยครับ โอเค ผมเปิดมาที่โหมดถ่ายรูปปกตินะครับ เลนส์ตรงกลางนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเลนส์ normal นะครับ ซึ่งระยะสัดส่วนแบบเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ โอเค แต่ถ้าผมปรับมาที่ทางด้านขวาก็จะเป็นเลนส์ tele นะครับก็จะสามารถดึงขนาดของตัวแบบเนี่ยเข้าใกล้มากขึ้นนะครับ แต่แนะนำนะครับอย่าไปใช้ลักษณะของการขยายหน้าจอแบบนี้นะครับ ไม่ดีเลยนะครับอันนี้พิกเซลหายแล้วก็ทำให้ภาพแตกไม่ควรทำนะครับควรจะใช้ลักษณะของการปรับช่วงเลนส์เช่นผมปรับไปที่เลน normal ถ้าอยากถ่ายให้ได้ใกล้กว่านี้ก็เดินเข้าไปหาครับ เข้าไปหาแล้วก็โฟกัส แล้วก็กดบันทึกภาพแค่นี้เอง แต่ถ้าเป็น wide นะครับ อยากได้ feel อารมณ์แบบนี้นะครับก็ผลักมาที่ wide นะครับแล้วก็ดูดึงสัดส่วนนะครับ ให้ได้สิ่งที่ต้องการนะครับได้ฉากหลังที่ต้องการแล้วก็ กดบันทึกภาพ นอกจาก 3 ช่วงเลนส์สักครู่นะครับประกอบด้วยเลนส์ normal ที่เป็นของมือถือนะครับแล้วก็เลนส์ wide super wide หรือ ultra wide นะครับแล้วก็เลนส์ที่เป็น tele แต่มันจะมีเลนส์อีกชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเลนส์ macro นะครับเลนส์ถ่ายระยะใกล้มากๆอันนี้มือถือแต่ละท่านเราไปดูครับว่าตรง macro เลนส์ macro เนี่ยอยู่ตรงไหนอย่างผมเปิดมาตัวนี้ปุ๊บก็อาจจะไปเลือกที่เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เข้าไปดูที่ macro บางรุ่นก็อาจจะอยู่ที่โหมด Pro นะครับผมเข้าไปที่โหมด Pro ก็เห็นคำว่าคลิกเข้ามาก็จะเจอคำว่า macro อันนี้จะสร้างเอฟเฟกต์แปลกๆนะครับเช่นผมถ่ายดวงไฟเยอะๆนะครับถ่ายเจาะใกล้ๆมันจะทำให้เกิดดวงโบเก้ที่ดูแปลกตานะครับ เรามาดูเรื่องของการจัดองค์ประกอบภาพ ซึ่งเป็นหัวใจนะครับภาพสวยไม่สวยก็อยู่ที่การจัดวางองค์ประกอบภาพอย่างไรให้สวยนะครับการจัดองค์ประกอบภาพก็ไม่ได้ต่างกับการถ่ายภาพด้วยกล้องมืออาชีพใช้หลักเหมือนกันครับทีนี้ผมมีทริคแบบทางลัดเร็วๆนะครับให้นึกถึง3ส่วนสำคัญด้วยกันนะครับส่วนแรกคือส่วนที่เป็นฉากหน้าแล้วก็ส่วนที่เป็นวัตถุแบบหรือนางแบบนะครับวัตถุต่างๆนะครับแล้วก็ส่วนของฉากหลังจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับเชิญ อาจารย์แจ็คนะครับลั่นพาเที่ยวเข้ามาอยู่ในเฟรมนิดหนึ่งครับผมนั่นเลยครับโอเคนะครับในสิ่งที่ผมกล่าวไปสักครู่นะครับว่าฉากหน้าตัวแบบแล้วก็ฉากหลังเป็นอย่างไรนะครับฉากหน้าในส่วนที่เป็นด้านล่างหรือด้านบนก็ได้เขาเรียกว่าฉากหน้านะครับอย่างตรงนี้จะเป็นแนวของดอกไม้สีต่างๆเนี่ยนะครับเชื่อมไปยังที่ตัวแบบที่อยู่ตรงกลางแล้วก็ฉากหลัง ทั้ง3ส่วนจะมีความสำคัญกันอย่าให้3ส่วนนี้ด้อยไปกว่ากันฉะนั้นการเลือกฉากหน้าสำคัญตัวแบบสมมติว่าเป็นนางแบบที่เราตั้งใจที่จะถ่ายแล้วก็ฉากหลังครับต้องดูออกมาแล้วดูและสง่างามด้วยตอนนี้นะครับผมใช้เฟรมเป็นแนวตั้งนะครับวางเรียกว่าดอกไม้แล้วกันนะครับเป็นแนวฉากหน้านะครับเป็นพื้นที่พุ่งไปที่ตัวนางแบบและแน่นอนครับ background หรือฉากหลังเนี่ยสวยอยู่แล้วครับเพราะว่าประดับไปด้วยดวงไฟนะครับแล้วก็สะท้อนกับกระจกที่สวยงามข้อสำคัญนะครับเมื่อได้ฉากหน้าแล้วอย่าเอาอะไรมาบังส่วนสำคัญของแบบนะครับเช่นดวงไฟบังหน้าแบบไหมบังส่วนอื่นๆของตัวแบบไหมก็ดูมุมที่มันเปิดได้พอดีนะครับ ลองดูภาพสิ โอ้ไม่ธรรมดา ก็ได้เหมือนกันครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันบ้างครับ มันมีหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งนะครับเวลาเรา มาถ่ายณจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยบางทีเราต้องสังเกตครับว่าเฮ้ยจุดไหนมันดูน่าสนใจเราต้องจินตนาการว่าคนที่ออกแบบตรงนี้เขาต้องการโชว์อะไร อย่างตรงเนี้ย ผมว่าเขาโชว์แบบดอกไม้ที่มันแบบเป็นปลิวๆอ่ะอารมณ์จินตนาการแล้วก็แต่งแต้มไปด้วยสีต่างๆนะครับทีนี้จุดที่ผมจะถ่ายเนี่ยผมก็เลยเล่นกับไอ้ดอกไม้ที่มันมีขนปลิวๆเนี่ย มาเป็น ฉากหน้านะครับโดยอาจจะให้มันเป็นกรอบหรือให้เป็นเส้นที่นำเชื่อมไปที่ตัวแบบวัตถุแบบหลักส่วนฉากหลังโอเคประดับไฟอยู่ไกลๆนะครับเป็นพุ่มไม้ไกลๆอันนี้จะเสริมแล้วก็ทำให้แบบเด่นขึ้นมาผมลองวางองค์ประกอบดูนะครับ นะครับให้ตรงนี้นะฮะเป็นฉากแล้วก็เป็นเหมือนเส้นที่เชื่อมไปมันจะให้มิติภาพที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เชื่อมไป ที่นางแบบนะครับโอเคแล้วก็กดชัตเตอร์นะครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดที่น่าสนใจครับผมจินตนาการนะครับว่าตรงนี้มันเหมือนกับ โคมลอยเนาะแบบยี่เปงอะครับประมาณนี้แล้วก็โอเคคนออกแบบมันก็ดีนะครับเพราะว่าผิวน้ำมีเงาสะท้อนจากโคมลอยมันจะได้ภาพที่สะท้อนลงเข้าหากันมันจะดูอลังการมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเรืออยู่ตรงกลางแต่ทีนี้เราจะให้นางแบบเนี่ยไปนั่งเรือก็ได้หรือจะทำ feel อารมณ์เล่นกับโคมลอยก็ได้นะครับแล้วก็แสงไฟก็จะสลับไปด้วยฉะนั้นนะครับการเติมที่ฉากหน้าคือการใช้เงาสะท้อนเข้ามาช่วยส่วนฉากหลังโอเคแหละมันทึบมันก็คือจะ ไม่มีอะไรมาทำให้กวนนะครับก็ดูเรียบร้อยดีทีนี้องค์ประกอบก็ลองดูครับ ข้อสำคัญอย่างที่ผมบอกนะครับฉากหน้าตรงนี้มันจะกลายเป็น เงาสะท้อนนะครับเป็นตัวสำคัญมาก ตอกย้ำเรื่องเงาสะท้อนอีกนิดหนึ่งนะครับเงาสะท้อนที่เป็นฉากหน้านะครับทีนี้เราอยู่ในอุโมงค์อันนี้เป็นอุโมงค์แรกๆของณสัทธาเลยนะครับเงาสะท้อนตรงนี้มันจะเป็นพื้นนะครับแล้วสะท้อนลูกไฟทั้งหมดเนี่ยนะครับวิธีการนะครับง่ายนิดเดียวเลยเราเล่นกับเงาสะท้อนเปิดกล้องขึ้นมานะครับสังเกตไหมครับว่าพอเราวางกล้องไปเนี่ย มันก็จะเจอ ไฟที่สะท้อนลงพื้นเนี่ยนะครับเป็นสะท้อนมันจะดูแปลกตาไปเลยนะครับพอเงาสะท้อนอย่างเงี้ยนะครับถ้าเรารู้สึกว่า สีมันยังไม่ใช่เนี่ยนะครับถ้าเราไม่อยากจะไปปรับในแอป ทีหลังเนี่ยนะครับเราเข้ามาที่โหมด Pro ก็ได้นะครับ โหมด Pro แล้วไปเลือก white balance นะครับ แล้วปรับโทนสีอุ่นขึ้นนะครับผมเปลี่ยนมาที่ cloudy เห็นไหมครับว่ามันจะได้โทนอุ่น อุ่นทองทองนะครับมันจะทำให้ตัวแบบเนี่ยว้าวขึ้นมาเลยดูโดดเด่นขึ้นมาเลยแล้วบรรยากาศก็จะดีมากนะครับก็เป็นสีนี้ โอเค รอจังหวะคนเดินไปนิดนึง สำคัญครับในเทศกาลแบบนี้ มีคนเยอะเราต้อง นิ่งๆรอจังหวะนิดหนึ่งจังหวะคนที่น้อยที่สุดเราค่อยกดชัตเตอร์ก็ได้นะครับ อ้าวตอนนี้โล่งแล้ว ผมกดเลยกดจนเพลินเลย จะขยับมาถ่ายแบบ สูงขึ้นอีกหน่อยก็ได้เห็นไหมครับสวยดีเป็นแนวนอนก็ได้เห็นไหมครับ แนวนอนก็น่ารักดีโอเคเห็นไหมครับ โอเคประมาณนี้ สังเกตไหมครับว่าเวลาเรามาถ่ายรูปงานไฟแบบสวยๆแบบนี้สิ่งที่มักจะเป็นปัญหามากที่สุดคือเรื่องของสีที่อาจจะไปแปะเปื้อนที่ตัวแบบนะครับบางทีติดสีแปลกๆมาสีเขียวเงี้ยสีม่วงเงี้ยมันก็อาจจะไม่รู้สึกประทับใจนางแบบเห็นอาจจะไม่ชอบนะครับฉะนั้นเวลาจะเลือกสีในการถ่ายนะครับต้องสำคัญมาก เราควรจะต้องเลือกเป็นสีโทนอุ่นมากกว่าและที่สำคัญนะครับเห็นไหมครับว่าเอ๊ะทำไมแบบชอบถือลูกไฟโคมไฟอันนี้ช่วยได้มากทีเดียวครับเพราะว่าไอ้สีโคมไฟเป็นสีโทนอุ่นมันจะไปช่วยกลบ สีที่มาสะท้อนจากสีสันที่ออกมาตรงนี้ก็ช่วยได้จริงๆหรือถ้าใครไม่มีลูกโคมไฟแบบนี้ก็อาจจะซื้อเป็นหลอดไฟ LED เล็กๆก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายมากนะครับราคาก็100-200 บาทก็มาช่วยส่องไปที่ตัวแบบได้โดยเฉพาะการถ่ายที่เป็นแบบ portrait เน้นที่ตัวนางแบบอันนี้อย่าให้ติดสีเลยจะดีที่สุดครับ ผมว่าเดี๋ยวนี้นะครับกล้องโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเราเนี่ยนะครับมันมีลูกเล่นอะไรค่อนข้างเยอะนะครับบางทีถ่ายออกมาเนี่ยเฮ้ยมันดีไม่น่าเชื่ออย่างโหมดถ่ายกลางคืนเดี๋ยวนี้พัฒนาจนถ่ายออกมาแล้วน้อยน้อยมากผมยังไม่ได้ลองถ่ายเลยแต่มีอยู่โหมดหนึ่งเนาะกลุ่มหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจดูเพราะว่าตอนนี้ ผมเห็นคนออกแบบเนี่ยทำเป็นไฟวิ่งได้เต้นไปเต้นมาผมก็เลยนึกถึงการใช้โหมดที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นเส้นอ่ะคือการเปิดชัตเตอร์นานๆนะเนาะสมัยที่เราถ่ายด้วยกล้อง DSLR หรือกล้อง mirrorless เนี่ยคือการลากเส้นเดี๋ยวนี้ในมือถือก็มีผมลองเลื่อนเข้ามานะครับเข้าไปที่โหมดการเปิดรับแสงนาน แล้วก็เลือกถ่ายไฟถนนเป็นเส้นนะครับพอเลือกเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมแค่เล็งไปที่นางแบบนะครับเล็งไปที่นางแบบแล้วบอกให้นางแบบนิ่งสัก3 วิ 1 2 3 ปื๊ด อึด แค่นี้ ผมก็ได้ภาพแล้ว สวยเลยครับแค่นี้เองก็ดูแบบ perfect มาก ตอนนี้ผมมี trick อีกอย่างหนึ่งนะครับในการที่เราจะวางองค์ประกอบที่ดูสมบูรณ์นะครับหลักการง่ายๆถ้าเราต้องการถ่ายบรรยากาศที่มันเป็น landscape กว้างๆในยามค่ำคืนแบบนี้นะครับสิ่งสำคัญนะครับก็คือพยายาม อย่าถ่ายให้ติดพื้นที่เปล่า อย่างพื้นที่เปล่าก็ผมหมายถึงเช่นท้องฟ้าที่มันมืดดำ อะไรที่มันไม่มีรายละเอียดตรงนั้นต้องลดลงมาถ้าเราลดลงมาได้มากมันจะโชว์แสงไฟที่ดูโดดเด่น ให้ได้มีความน่าสนใจแล้วก็สวยงาม ลดจุดด้อยลงไปนะครับโอเคทีนี้ผมจะลองดูนะครับแต่เนี้ย ตรงนี้เป็นลานคริสต์มาสที่เขาจัดไว้ค่อนข้างดีมากแล้วก็มีไฟประดับอยู่ตามพื้นค่อนข้างเยอะ ส่วนด้านบนเนี่ยสังเกตว่าจะเป็นท้องฟ้ามืดๆบนต้นไม้เนี่ยก็ต้องรอจังหวะที่มีแสงถ้าเลยต้นไม้ไปก็จะมืดเลยอันเนี้ยพยายามอย่าให้สัดส่วนของเฟรมภาพเนี่ยขึ้นไปข้างบนมากนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองถ่ายดูครับ โอเคครับเป็นไงครับอาจารย์แจ็ควันนี้
โอ้โห เทคนิคแพรวๆเลยค่ะอาจารย์จืด
แผ่วๆอากาศเย็นๆยังเหงื่อตกได้เลย
ใช่ค่ะ แต่บอกเลยนะคะว่าถ่ายจากมือถือก็สวยได้เลยค่ะ
ก็ทุกคนได้เห็นภาพแล้วนะครับใครไม่เข้าใจก็ลองกลับไปดูย้อนหลังนะครับแล้วก็ที่สำคัญติดตามคลิปดีๆแบบนี้ต้องติดตามได้อย่างไรครับอาจารย์แจ็ค
ที่ลั่นชัตเตอร์เที่ยวเรียนถ่ายภาพ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
กดเยอะๆโอเคคลิปหน้า
อันนี้ไม่บอกแล้วก็ยังไม่รู้ค่ะ
โอเคอย่างนั้นขอติดตามนะครับลั่นชัตเตอร์เที่ยวเรียนถ่ายภาพ เย้